ได้กินข้าวสักที เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห ซื้อข้าวกล่องไม่ให้ช้อนมาจะให้กูแดกยังไงวะ อีแม่ค้านี่ทำไมมันทุเรศอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่โกงไม่กินมันแล้วเว้ยเสียอารมณ์ บอสคะ ฉันขอลาออกค่ะ
ลาออก คุณมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคุณนา
ฉันไม่ไหวแล้วค่ะบอส ฉันอึดอัด ฉันกดดันกับผู้จัดการคอมมากเลยค่ะ ทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ดั่งใจผู้จัดการคอมทุกอย่าง ฉันไม่ไหวกับผู้จัดการแบบนี้แล้วค่ะ
คุณไม่โอเคกับผู้จัดการคอม แล้วคุณเคยคุยเรื่องนี้กับผู้จัดการคอมเขาไหม
ใครจะไปกล้าคุยล่ะคะบอส คุยไปก็โดนด่ากลับมาสิคะ
คุณคอม เดี๋ยวคุณเข้ามาพบผมที่ห้องหน่อยนะ คุณรอแป๊บนึงนะคุณนา
ค่ะบอส
บอสเรียกผมมาพบมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คุณนาเขามาขอลาออก เขาบอกว่าเขาอึดอัดกดดันกับคุณ
คุณอา คุณมีเรื่องอะไร คุณไม่พอใจอะไรผม คุณบอกผมได้นะ
คุณนา คุณไม่พอใจอะไรผู้จัดการคอม คุณอึดอัดเรื่องอะไร คุณพูดตรงนี้ได้เลยนะ ผมอยู่ตรงนี้ คุณไม่ต้องกลัว คุณพูดได้เลย
ก็ผู้จัดการคอมสิคะ เอ อาร์ ก็ด่า เอ อาร์ ก็ว่า ผิดนิดผิดหน่อยก็ทำเป็นไม่พอใจใส่ ทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจผู้จัดการคอม ฉันเองก็งานเยอะแยะเต็มไปหมด ฉันทำอะไรผิด ก็พูดกับฉันดีๆก็ได้นี่คะ ไม่เห็นต้องด่า ไม่เห็นต้องว่า ไม่เห็นต้องทำให้พอใจใส่เลยค่ะ ทำอะไรจะต้องทำให้ได้ดั่งใจผู้จัดการคอมทุกอย่าง ฉันเองก็เป็นคนนะคะ ฉันก็มีความรู้สึกค่ะ
โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมต้องขอโทษบอสด้วยนะครับ ที่เป็นต้นเหตุทำให้คุณนาไม่พอใจ คุณนา ผมต้องขอโทษคุณนาด้วยนะ ที่ผมอาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณ อาจจะใช้แต่อารมณ์กับคุณ
คุณนา คุณเห็นอะไรไหม คุณสองคนมีทัศนคติที่ต่างกัน เมื่อเกิดปัญหา คุณคอมเลือกที่จะโทษตัวเอง แต่ไม่โทษคุณ ในขณะเดียวกัน เมื่อเกิดปัญหา คุณเลือกที่จะโทษคุณคอม แต่ไม่โทษตัวเอง
บอสพูดแบบนี้ หมายความว่าไงคะ ฉันไม่เข้าใจค่ะ
ถ้างั้นผมขอถามอะไรคุณหน่อย ปกติคุณกลับบ้านไปเนี่ย คุณทำอะไรบ้าง คุณนอนกี่โมง ตื่นกี่โมง
ฉันกลับบ้านไป ฉันก็กลับไปไลฟ์สดขายของเพื่อหารายได้เสริมอะค่ะ ส่วนเวลานอนก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะค่ะ เวลาตื่นก็หกโมงเช้าค่ะ
การหารายได้เสริม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมสนับสนุนคนขยัน แต่คุณเองคุณก็ต้องบริหารชีวิตของคุณให้ดี คุณเคยสำรวจตัวเองไหม ว่าเวลาคุณมาทำงาน คุณหาวันละกี่ครั้ง คุณออกไปซื้อกาแฟวันละกี่หน คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้วันละกี่รอบ
โอ้ย อ้า ไม่ไหวแล้ว
คุณดาวกับคุณนุชเขานั่งทำงานด้วยความตั้งใจ แทบไม่ลุกไปไหนเลย ในขณะเดียวกัน คุณนั่งทำงานไปหาวไป นั่งทำงานไปสับประงกไป เดี๋ยวก็หยิบมือถือขึ้นมาโทร เดี๋ยวก็หยิบมือถือขึ้นมาแชท เดี๋ยวก็ลุกไปซื้อกาแฟ ด้วยเหตุนี้ทำให้คุณไม่มีสมาธิไม่มีสติในการทำงาน การทำงานก็เกิดความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง จากคนที่เคยทำงานดี ความผิดพลาดแทบไม่มี กลายเป็นคนที่ทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำไว้ แล้วพองานเกิดปัญหา คนที่ถูกตำหนิจากผมไม่ใช่คุณ แต่เป็นคุณคอม ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคุณ และทุกครั้งที่ผมตำหนิคุณคอม คุณคอมไม่เคยโทษคุณเลย คุณคอมเลือกที่จะโทษตัวเอง ว่าไม่ตรวจสอบงานให้ดีซะก่อน ผมเคยเห็นคุณคอมเรียกคุณคุยเรื่องงานหลายครั้งแล้วใช่ไหมคุณนา
ใช่ค่ะบอส
นั่นหมายความว่าคุณคอมเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เห็นความสามารถ เห็นฝีมือของคุณ เขาถึงเลือกที่จะให้โอกาสคุณได้แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด แต่ในเมื่อคุณทำงานผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่หนักใจ คนที่เหนื่อยใจ คนที่ลำบากใจมากที่สุด ก็คือคุณคอม ในฐานะผู้จัดการ คุณคอมเขาแบกรับปัญหา แบกรับความกดดันต่างๆตั้งมากมาย ผมไม่ได้บอกว่าคุณคอมดีหรือไม่ดี แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณดีหรือไม่ดี หรือใครผิดใครถูก คุณนา ทุกๆปลายทางย่อมมีต้นทางเสมอ มันก็เหมือนกับปัญหานั่นแหละ ทุกๆปัญหาย่อมมีต้นเหตุของปัญหาเสมอ คุณลองคิดดูนะคุณนา คุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกกดดันที่ถูกคุณคอมตำหนิและต่อว่าเรื่องงานใช่ไหมคุณนา
ใช่ค่ะบอส
แล้วคุณลองย้อนกลับไป คุณเคยเห็นคุณคอมตำหนิหรือต่อว่าคุณดาวเรื่องงานบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ก็เพราะว่าคุณดาวกับคุณนุชเขาแทบไม่เคยทำงานผิดพลาดเลย เขาถึงไม่ถูกตำหนิไม่ถูกต่อว่า คุณนา คุณดาวเขาเข้ามาทำงานทีหลังคุณ เงินเดือนน้อยกว่าคุณ งานเขาอาจจะไม่หนักเท่าคุณ คุณเป็นคนที่อยู่มานาน มีความรู้ความชำนาญเรื่องงานมากกว่าคุณดาว มีเงินเดือนที่สูงกว่าคุณดาว งานคุณมากกว่าคุณดาว ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ผมเข้าใจนะ ว่าการทำงานไม่เคยมีใครไม่ทำผิดพลาด ทุกคนทำผิดพลาดได้ เพราะทุกคนทำงาน แต่ผิดพลาดแล้ว คุณแก้ไขหรือเปล่า หรือผิดพลาดแล้ว ก็ยังผิดพลาดซ้ำอยู่แบบนั้น ผมไม่ได้ตำหนิคุณนะคุณนาแต่ผมกำลังสอนคุณเรื่องทัศนคติในการใช้ชีวิต โดยปกติของมนุษย์ เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ตาม มนุษย์ทุกคนจะหาเกราะป้องกันให้กับตัวเองด้วยการโทษคนอื่นด้วยการโยนความผิดให้คนอื่นก่อนเป็นอันดับแรก ยกตัวอย่างเรื่องเมื่อเช้าที่คุณโวยวายแม่ค้าว่าเขาไม่ใส่ช้อนมาให้คุณ ถ้าคุณเลือกโทษตัวเองสักนิดว่าคุณเองก็ผิดพลาดที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนออกจากร้านว่าแม่ค้าเขาใส่ช้อนมาให้ไหม คุณก็จะอารมณ์เย็นลงทันที แต่คุณเลือกที่จะโทษแม่ค้าว่าเขาไม่ใส่ช้อนมาให้ คุณก็เลยมีอารมณ์ฉุนเฉียวมีอารมณ์โมโห คุณลองคิดดูให้ดีนะคุณนา คุณคนเดียวซื้อข้าวกล่องแค่หนึ่งกล่อง คุณยังลืมที่จะตรวจสอบเลย แล้วแม่ค้าคนหนึ่งเขาบริการลูกค้าวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันคน คุณคิดว่าเขามีโอกาสที่จะลืมใส่ช้อนให้คุณไหม ถ้าคุณโทษตัวเองได้ คุณก็จะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง และเมื่อคุณเห็นความผิดพลาดของตัวเอง คุณก็จะระวังมากขึ้น นั่นหมายความว่าความผิดพลาดนั้นจะไม่เกิดซ้ำ มันก็เหมือนกับการทำงาน ในเมื่อเราทำงานผิดพลาดเราเลือกที่จะโทษตัวเราเองก่อนไหม ก่อนที่จะโทษคนอื่น ถ้าเราทำงานดีความผิดพลาดน้อยใครที่ไหนเขาจะตำหนิคุณใครที่ไหนเขาจะต่อว่าคุณ ในขณะเดียวกันมีแต่คนจะชื่นชมและยกย่องคุณต่างหาก คนที่สามารถด่าตัวเองได้คนที่ตำหนิตัวเองเป็น จะเป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ และเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในอนาคต เพราะเขาได้เห็นและได้เรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด เราต้องรับกับคำวิจารณ์คำตำหนิต่างๆให้ได้ แล้วนำคำวิจารณ์คำตำหนิต่างๆมาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเอง ทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณมีทัศนคติที่เป็นลบคุณจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าคุณมีทัศนคติที่เป็นบวก เรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็กทันที สามีภรรยาทะเลาะกัน ต่างคนต่างโทษอีกฝ่ายก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าต่างคนต่างโทษตัวเองก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กทันที เวลาที่เราด่าตัวเองเราจะด่าตัวเองด้วยเสียงที่แผ่วเบา แต่เราด่าคนอื่น เราจะด่าด้วยเสียงที่ดัง ที่ผมพูดมาทั้งหมด ผมหวังว่าคุณคงเข้าใจนะคุณนา แต่ถ้าคุณยังยืนยันที่จะลาออก ผมก็เคารพในการตัดสินใจของคุณ
ฉันต้องขอโทษบอสด้วยนะคะ ที่ฉันใจร้อนและวู่วามไปเอง ฉันไม่ลาออกแล้วค่ะ คุณคอมคะ ฉันต้องขอโทษคุณคอมด้วยนะคะ ที่มองคุณคอมผิดไปนะคะ ทางทางที่ความผิดเริ่มต้นมาจากฉันเอง ต่อไปนี้ ฉันจะตั้งใจทำงานนะคะ จะมีสติและสมาธิให้มากกว่านี้ คุณคอมคงไม่โกรธฉันใช่ไหมคะ
ไม่โกรธครับ ผมเองก็มีส่วนผิด ผมก็ต้องขอโทษคุณอาด้วยเหมือนกันนะครับ ที่บางครั้งผมอาจจะแสดงกิริยาไม่ดี ใช้คำพูดไม่ดี หรืออาจจะดุด่าว่ากล่าวคุณอามากจนเกินไป ต่อไปผมจะพยายามควบคุมสติและอารมณ์ตัวเองให้มากกว่านี้ ต่อไปคุณอามีเรื่องอะไรก็คุยกับผมได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผม
ผมดีใจนะ ที่เห็นพวกคุณสองคนเข้าใจกัน จำไว้นะคุณอา ในการทำงาน มีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน ต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกัน อย่าคิดเองเออเอง อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าด่วนตัดสินใจ เพราะเหรียญมันมีสองด้านเสมอ อย่ามองแต่ด้านเดียว
ค่ะบอส ฉันจะกลับมาเป็นนาคนเดิมอีกครั้งค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณทำได้ พวกคุณกลับไปทำงานได้แล้วไป
ขอตัวค่ะ
การแก้ตัวที่เลวร้ายที่สุด คือการโยนความผิดให้ผู้อื่น ผิดพลาดก็แค่ยอมรับ ไม่ใช่ผลักภาระให้ผู้อื่นแบกรับ ความผิดพลาด แก้ไขได้ด้วยความรับผิดชอบ จงกล้ารับผิด เพราะความจริงใจ มีค่ามากกว่าคำแก้ตัว
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมสแกนจ่ายนะครับ
ได้ครับ เออไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่มันเมียผมนี่ คุณมาถ่ายรูปกับเมียผมได้ไงครับ
นี่คุณพูดบ้าอะไรอ่ะ นี่มันเมียผม
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ก็ผมบอกคุณอยู่นี่ไงว่าเขาคือเมียของผมครับ
งั้นคุณก็ดูซะให้เต็มตา ผมว่าคุณเองมากกว่าที่เข้าใจผิดอ่ะ
นี่คุณจะหาว่าผมจำเมียตัวเองไม่ได้เหรอครับ ผมกับเมียผมเนี่ยเราอยู่กินกันมาเป็นสิบสิบปี ทำไมผมจำไม่ได้ คุณเป็นชู้กับเมียผมใช่ไหม
นี่คุณหาว่าผมเป็นชู้เหรอ ผมว่าคุณเองมากกว่าที่เป็นชู้กับเมียผมอ่ะ
ชู้บ้าชู้บออะไรกัน ผมนี่แหละผัวตัวจริงของเขา ถ้าคุณไม่เชื่อนะ อ่ะดูซะ พูดไปก็จะหาว่าโกหก ทีนี้คุณเชื่อหรือยังครับ ว่าเขาคือเมียของผม
ได้ งั้นเรามาคอยดูกัน ว่าใครแน่ที่เป็นชู้
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
กลับมาแล้วครับที่รัก
กลับมาแล้วค่ะที่รัก
แล้ว คุณซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอะ
เปล่านี่คะ ฉันเมื่อยหลังอะค่ะฉันนวดหลังอยู่
ให้ผมช่วยนวดไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลัวคุณจะเหนื่อยนะคะฉันทำเองได้ค่ะ เดี๋ยวฉันมานะคะ
ที่รัก นี่คุณเพิ่งกลับมาเองอะคุณจะออกไปอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพอดีฉันลืมของไว้ที่ออฟฟิศนะคะ ฉันต้องรีบไปเอาฉันกลัวมันจะหายเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะที่รัก
ครับครับ
เมื่อยจังเว้ย ม่อน นี่คุณอยู่ไหนอะ ลงมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ ว่าไงครับ วันนี้คุณไม่ทำงานเหรอ ผมคิดว่าคุณจะทำงานซะอีกอะวันนี้
นี่พวกคุณเล่นอะไรกัน ไอ้ลูกบ้านี่มันอะไรกัน
อะไรเนี่ย คุณพูดถึงเรื่องอะไรอะผมไม่เข้าใจ รูปนี้ก็เป็นรูปที่เราถ่ายด้วยกันไงครับคุณจำไม่ได้เหรอ
ใช่ มันเป็นรูปที่เราถ่ายด้วยกัน แต่ฉันเห็นมันอยู่ที่ ช่างมันเถอะ ฉันไปทำงานก่อนนะ
ครับ ขับรถดีนะครับ
พี่ม่อน พี่ม่อน
นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณเข้ามาอยู่ในบ้านผมได้ยังไงอะ
เดี๋ยวนะ ที่พูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย แล้วอีนี่เป็นใคร
คุณนั่นแหละเป็นใคร คุณเข้ามาอยู่ในบ้านของฉันได้ยังไงอะ
นี่แกพูดเพ้อเจ้ออะไรของแก นี่บ้านฉันอยาก
พี่มอน นี่มันหมายความว่ายังไงอะ อีนี่มันเข้ามาอยู่ในบ้านของเราได้ยังไง พี่นอกจากฉันแต่เมื่อไหร่อะฮะ
ดาวมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ พี่ไม่รู้จักเขาเลยอะ เขาเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็บุกเข้ามาบ้านเราอย่างเงี้ย พี่ว่าดาวแจ้งตำรวจดีกว่า นะ
นี่พี่เล่นบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ตลกด้วยนะ มาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวคุณ นี่คุณเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้จักคุณ ผมไม่เคยเจอคุณด้วยซ้ำ เนี่ยภรรยาของผม เราแต่งงานกันมาห้าปีแล้ว นี่คุณจะทำให้ครอบครัวผมแตกแยกไงฮะ
เดี๋ยวนะ อีเนี่ยนะภรรยาพี่ ฉันต่างหากภรรยาของพี่
ได้ยินฉันหรือยัง ได้ยินฉันแล้วก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากตัวแกออกไปอะฮะออกไปสิ
เล่นบ้าอะไรกันเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย มัน เปิดประตูให้ฉันก่อน มันเปิดประตูให้ฉันหน่อย
นี่คุณมาหาใครเนี่ย
เฮ้ย แกมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้เนี่ย
ก็ที่นี่มันบ้านฉันคุณแหละมาทำอะไรที่นี่
จะเป็นบ้านแกได้ยังไงนี่มันบ้านผัวฉัน
คุณ
ใครมาครับที่รัก
คนบ้านะคะ
แกว่าใครบ้ายะ
คุณเป็นใครเนี่ยผมยังไม่รู้จักคุณเลยแล้วคุณเข้ามาที่นี่ได้ไงเนี่ย
คุณจะไม่รู้จักฉันได้ยังไงอะ
ฉันว่าคุณกลับไปเถอะค่ะอย่ามายุ่งกับสามีฉันอีก
ม่อนเนี่ยนะสามีคุณ ม่อนคือสามีฉันต่างหากล่ะ
คุณเสียสติไปแล้วหรือเปล่าคะม่อนเขาเป็นสามีฉันค่ะฉันว่าคุณกลับไปเถอะ โอ๊ยกลับไปสิคะ
ฉันไม่กลับฉันอยู่กับผัวฉัน ที่รักคะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมช่วยเหลือผมอะ เดี๋ยวยังไงค่าจ้างผมโอนให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ จบงานแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ